ทักษะที่จำเป็นต่อการจัดการเอกสาร Key Skill for Record Management ทักษะที่ 8 ความสามารถในการปรับตัว Adaptability จัดทำโดย ชุดวิชาการจัดการเอกสาร Record Management หรือ RM หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต iSchoolKKU คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะที่สำคัญสำหรับการจัดการเอกสาร ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะสำคัญของความสามารถในการปรับตัว และบทบาทของทักษะนี้ในการจัดการเอกสารกันค่ะ ความสามารถในการปรับตัว คือความสามารถในการเรียนรู้ทำความเข้าใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงตนเอง และเติบโตในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ในการจัดการเอกสาร การติดตามเทคโนโลยี และแนวทางปฏิบัติที่พัฒนาอยู่เสมอ ถือเป็นสิ่งสำคัญ ในการจัดการเอกสาร การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น ความสามารถในการปรับตัว ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบ และกระบวนการใหม่ จะเป็นไปอย่างราบรื่น กฎระเบียบที่ควบคุมการจัดการเอกสาร สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้น ความสามารถในการปรับตัว ถือเป็นกุญแจสำคัญ ในการทำความเข้าใจ และสามารถนำกฎเกณฑ์ใหม่ๆ มาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมความสามารถในการปรับตัว ช่วยให้สามารถปรับ Workflow ในการทำงานได้ เมื่อมีข้อกำหนด ข้อจำกัด หรือลำดับความสำคัญใหม่เกิดขึ้นในองค์กร ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เปลี่ยนแปลง ความสามารถในการปรับตัว ส่งเสริมการทำงานร่วมกันในทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะในสำนักงาน หรือจากการทำงานระยะไกล นักจัดการเอกสารต้องมีความยืดหยุ่น เมื่อเผชิญกับความท้าทาย โดยอาศัยความสามารถในการปรับตัว เพื่อค้นหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องเผชิญ เมื่อมีการเปิดตัวเครื่องมือใหม่ หรือการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในองค์กร ความสามารถในการปรับตัว ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการฝึกอบรม และการบูรณาการจะประสบความสำเร็จ โดยสรุปความสามารถในการปรับตัว เป็นรากฐานสำคัญของการจัดการเอกสารที่มีประสิทธิภาพ นักจัดการเอกสารที่มีทักษะนี้ ช่วยให้เกิดความยืดหยุ่นในการทำงาน ไม่ว่าจะทางด้านเทคโนโลยี กฎระเบียบ และขั้นตอนการทำงาน ขอขอบคุณที่ร่วมเรียนรู้ทักษะสำคัญ ในด้านความสามารถในการปรับตัวของนักจัดการเอกสาร โปรดติดตามวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นเพื่อการจัดการเอกสารที่มีประสิทธิภาพ คุณสามารถเรียนรู้มากขึ้น ผ่านบทเรียนออนไลน์จาก iSchoolKKU และเราหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจโลกแห่งข้อมูลดิจิทัล และจัดการข้อมูลดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ